ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศอย่างจริงจังท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่าสุดกระทรวงกลาโหมไทยได้ประกาศเปิดตัวระบบขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการซึ่งถูกพัฒนาโดยความร่วมมือของสถาบันวิจัย เทคโนโลยีป้องกันประเทศ วทป และภาคเอกชนชั้นนำในประเทศระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของประเทศไทยในการสร้างขีดความสามารถในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ การพัฒนาที่ใช้เวลาหลายปี โครงการขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ภายใต้ชื่อโครงการว่าอรุณ ศูนย์หนึ่ง อี โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบยิงจรวดที่สามารถครอบคลุมระยะไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบทั้งแบบแรงระเบิดสูงเจาะเกราะและอิเล็กทรอนิกส์ นักวิจัยชาวไทยกว่า สองร้อย คนร่วมมือกันในการออกแบบตั้งแต่ระบบโครงสร้างวัสดุที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไปจนถึงระบบนำวิถีซึ่งพัฒนาจากเทคโนโลยีของดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส และการประมวลผลด้วย เอ ไอ เพื่อให้ขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้แม้ในระหว่างการเดินทาง ขีปนาวุธหนักปราการลบยี่สิบห้า ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่าปราการลบยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการที่รัฐบาลไทยใช้ในการสื่อสารจุดเด่นของปราการลบยี่สิบห้า คือระยะยิงสูงสุดกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ระบบนำวิถีผสมผสาน จี เอ็น เอส เอส ไอ เอ็น เอส และ เอ ไอ Visual Targeting สามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายถึง สาม ประเภทในหนึ่งลูก ใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่ที่ให้แรงดันสูงและควันต่ำ ติดตั้งระบบต่อต้านเรดาร์เบื้องต้นและระบบต้านสัญญาณรบกวนอัตโนมัติ แม้ว่าปราการลบยี่สิบห้า จะไม่ใช่ขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม แต่ขีดความสามารถของมันครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเช่นอ่าวไทยทะเลจีนใต้และบางส่วนของเอเชียใต้ได้อย่างชัดเจน เทคโนโลยีระบบนำวิถีใหม่ล่าสุด หนึ่งในหัวใจของการพัฒนาปราการลบยี่สิบห้า คือระบบนำวิถีแบบ Composite เอ ไอ ซึ่งใช้การผสมผสานระหว่างดาวเทียมนำทาง เซ็นเซอร์แรงเฉื่อย และระบบวิเคราะห์ภาพจากกล้องตรวจจับความร้อนเพื่อให้ขีปนาวุธสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการป้องกันเข้มข้น ระบบนี้ถูกพัฒนาโดยทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า และบริษัทเอกชนด้านปัญญาประดิษฐ์ที่เข้าร่วมโครงการทำให้ปราการลบยี่สิบห้า มีความแม่นยำระดับเซฟต่ำกว่า สิบห้า เมตร ซึ่งใกล้เคียงกับขีปนาวุธสมัยใหม่ของประเทศมหาอำนาจ ความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน ความสำเร็จของปราการลบยี่สิบห้า เกิดจากโมเดลความร่วมมือใหม่ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งรัฐบาลไทยได้ตั้งงบประมาณวิจัยสนับสนุนระยะยาวพร้อมเปิดโอกาสให้บริษัทไทยที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมพัฒนาในทุกขั้นตอนเช่นด้านวัสดุโครงสร้าง อิเล็กทรอนิกส์ภายในและซอฟต์แวร์ระบบนำทาง แนวทางนี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังช่วยยกระดับความสามารถทางเทคโนโลยีของไทยในระยะยาว และเปิดโอกาสในการส่งออกอาวุธรุ่นถัดไปในอนาคต การทดสอบและผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ การทดสอบภาคสนามของปราการลบ ยี่สิบห้า ได้ดำเนินการในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์ทดสอบอาวุธในจังหวัดลพบุรี โดยยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายจำลองในพื้นที่ห่างออกไปกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ผลการทดสอบพบว่า ขีปนาวุธเดินทางได้เต็มระยะและกระทบเป้าอย่างแม่นยำ ระบบนำทางสามารถรักษาความเสถียรในระยะไกล ตัวขีปนาวุธสามารถปรับทิศทางเองในระหว่างการเดินทางได้ ไม่สามารถตรวจจับด้วยเรดาร์เชิงพาณิชย์ทั่วไป ผลการทดสอบนี้ทำให้ประเทศไทยได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรในกลุ่มอาเซียนอย่างมาก ความหมายในมิติยุทธศาสตร์ การเปิดตัวปราการลบ ยี่สิบห้า ไม่ได้หมายถึงเพียงการมีอาวุธใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยมีความสามารถในการผลิตอาวุธปลายทางด้วยตนเอง และมีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นในภูมิภาค นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันตนเองในกรณีเกิดวิกฤตการณ์ในภูมิภาคและลดการพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมักผูกพันกับเงื่อนไขด้านนโยบายการเมืองระหว่างประเทศ ก้าวต่อไป ระบบยิงอัตโนมัติและขีปนาวุธรุ่นเบา หลังจากความสำเร็จของปราการลบ ยี่สิบห้า ทางกระทรวงกลาโหมได้เผยว่ากำลังพัฒนาโครงการขีปนาวุธรุ่นเบา เพลิงฟ้าลบสิบสำหรับการใช้งานในสนามรบระยะประชิดและระบบยิงอัตโนมัติที่สามารถตอบสนองแบบเรียลไทม์ตามข้อมูลจากเรดาร์และโดรนลาดตระเวน เป้าหมายคือการสร้างแพลตฟอร์มยุทธศาสตร์ครบวงจรของไทยเองที่เชื่อมโยงระหว่างอาวุธ ระบบเซ็นเซอร์ ข้อมูลข่าวกรองและการควบคุมแบบดิจิทัลผ่านคลาวด์ที่ปลอดภัย สรุป อนาคตของประเทศไทยในสมรภูมิเทคโนโลยี การเปิดตัวขีปนาวุธปราการลบ ยี่สิบห้า เป็นการประกาศความพร้อมของไทยในการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอาวุธยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงมันไม่เพียงเป็นเครื่องมือป้องกัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและอธิปไตยของชาติ หากยังคงแนวทางนี้ต่อไปไทยมีศักยภาพที่จะเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอาเซียน และมีบทบาทสำคัญในการกำหนดสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคในอนาคตอันใกล้ หากคุณสนใจเรื่องราวเทคโนโลยีอาวุธและความมั่นคงแห่งชาติอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอเจาะลึกทุกระบบอาวุธใหม่จากไทยและทั่วโลกก่อนใคร